เอาง่ายๆนะฮะทุกท่านก็คงนึกออกมันเป็นที่ที่เรือ จากนานาชาติเนี่ย
ครับ
เข้าสู่แผ่นดินสยามเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาทุกลำจะต้องมาผ่านในบริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาไล่มาเรื่อยๆจนถึงช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะ ช่วงหลังๆก็จะเต็มไปด้วยป้อมต่างๆนะฮะหลงเหลือถึงปัจจุบันแค่ไม่กี่ป้อมนะฮะผ่านยุคสมัยผ่านกาลเวลาต่างๆนะฮะ บริเวณนี้เรียกว่าเป็นปากประตู จากแผ่นดินตอนในออกสู่โลกกว้างและโลกกว้างไหลเข้าสู่ดินแดนสยาม
ครับ
นะฮะ ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
วันนี้ผมกับคุณเสงเนี่ยนะฮะก็เรามาอยู่ในสถานที่ที่อาจจะแปลกตานะฮะถ้าใครดูรายการเรามาเราไม่ค่อยมาในริมน้ำแบบนี้เท่าไหร่ นะฮะแต่ว่านี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์เรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อ ประวัติศาสตร์ที่ทำให้เกิดเขาเรียกอะไรความเคลื่อนไหวพลวัตต่างๆของประวัติศาสตร์นะครับบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือปากน้ำสมุทรปราการ
ครับ
นะฮะ ปากน้ำสมุทรปราการมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะตั้งแต่ยุคอดีต เอาง่ายๆนะฮะทุกท่านก็คงนึกออกมันเป็นที่ที่เรือ จากนานาชาติเนี่ย
ครับ
เข้าสู่แผ่นดินสยามเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาทุกลำจะต้องมาผ่านในบริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาไล่มาเรื่อยๆจนถึงช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะ ช่วงหลังๆก็จะเต็มไปด้วยป้อมต่างๆนะฮะหลงเหลือถึงปัจจุบันแค่ไม่กี่ป้อมนะฮะผ่านยุคสมัยผ่านกาลเวลาต่างๆนะฮะ บริเวณนี้เรียกว่าเป็นปากประตู จากแผ่นดินตอนในออกสู่โลกกว้างและโลกกว้างไหลเข้าสู่ดินแดนสยามนะฮะ
ครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเราจะพบว่าเมืองสำคัญต่างๆที่นำมาสู่การมาเป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองต่างๆมันมีพลวัตจากการเดินทางทางด้านการค้าโดยใช้น้ำเป็นศูนย์เป็นตัวเชื่อมต่อนะครับทำให้เกิดพัฒนาการต่างๆกลายเป็นสังคมเมืองแล้วกลายเป็นมหาอำนาจในเวลาต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจีนเนี่ย
อืม อืม ฮะ
จากลุ่มแม่น้ำพวงโหแยงก็เริ่มต้นจากลุ่มแม่น้ำพวงโหแยงซีวัฒนธรรมอินเดียเนี่ยเราก็จะเห็นจากกลุ่มลุ่มแม่น้ำสินธุหรือแม้แต่ถ้าหากว่าข้ามไปทางด้านฝั่งของยุโรปเนี่ยอย่างกรุงโรมเองก็เช่นเดียวกันก็เป็นเมืองท่าดังนั้นการเป็นเมืองท่าเนี่ยมันทำให้มีความได้เปรียบจากการที่
อืม อืม
เกิดการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกจากข้างนอกเข้ามาข้างในข้างในไปสู่ข้างนอกเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่าอยุธยาเองก็เกิดจากในเงื่อนไขนั้นด้วยเช่นเดียวกันจริงๆแล้วมันก็น่าแปลกตรงที่ว่าจริงๆการที่จะมีลักษณะของปากแม่น้ำลักษณะแบบนี้เนี่ยในภาคกลางที่มาจากทางอ่าวไทยเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีแค่เจ้าพระยาปากแม่น้ำสมุทรปราการที่เดียวมันมีทั้งแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง
อืม
แม่น้ำบางปะกงอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ความน่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือแม่น้ำปากแม่น้ำตรงสมุทรปราการเนี่ยมันก็มีคำตอบบางอย่างอาจจะด้วยความขนาดความกว้างนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่าอยุธยาเกิดจากในเงื่อนไขนี้
อืม อืม อืม
อยุธยาเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเมืองท่านานาชาติ
อ่า
แต่เป็นเมืองท่าที่แปลกเพราะเป็นเมืองท่าที่ไม่ได้อยู่ริมทะเลซะทีเดียว
ไม่ได้อยู่ติดทะเลเลย
ไม่อยู่ติดทะเลเลยอยู่ห่างจากทะเลไปร่วมๆ100
นะฮะ
กิโลกว่าจะคดเคี้ยวไปนี่มันเกินกว่า100
อืม
กิโลแน่ๆ
อืม
นะครับแต่กลับมีสถานะความเป็นเมืองท่ามีของแปลกสินค้านานาชาติมีหลากหลายพหุวัฒนธรรมทั้งยุโรปทั้งเอเชียที่เข้ามาผสมผสานกลายมาเป็นอยุธยาขึ้นมานะครับล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิดจากประตูสู่ทางเข้าก็คือตรงบริเวณพื้นที่ทางด้านนี้
อยุธยาเองเนี่ยโอเคตรงนี้คือเส้นทางหลักเส้นหนึ่งที่จะเข้าสู่อยุธยานะคือปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไหลออกสู่อ่าวไทยเนี่ยนะฮะ โอเคอาจจะมาจากทางด้านฝั่งอันดามันนะครับเข้ามาทาง
ครับ
มอตมะนะครับตัดผ่านช่องเขาในเทือกเขาตะนาวศรีเข้ามานั่นก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งแต่ตรงนั้นเดี๋ยวมีโอกาสในอนาคตเราอาจจะไปปักหลักแถวนั้นบ้างนะฮะแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สิ่งที่น่าแปลกคุณเสงคิดว่าเพราะอะไรปกติเมืองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะอยู่ติดทะเล
ครับ
หรือโอเคติดน้ำอยุธยาติดน้ำแน่ๆถูกน้ำล้อมรอบนะฮะแต่ความที่มันลึกเข้าไปเนี่ยจากปากอ่าวไปถึงอยุธยาเนี่ยร่วม100
ครับ
กิโล แต่กลายเป็นมีสถานะเป็นเมืองท่านานาชาติด้วย
ฮะ ครับ คือผมมองว่าหนึ่งอย่างแรกเลยเนี่ย ตรงบริเวณพื้นที่ตรงด้านนี้อาจจะเป็นทะเลมาก่อนด้วยซ้ำเมื่อสิ่งที่เป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะลึกเข้าไปอีกอย่างน้อยๆผมมองว่าตรงแถวบริเวณ
อ่า อืม
คลองเตยปัจจุบันอาจจะเป็นแถว
อ่า
ปากแม่น้ำอย่างแท้จริงก็ได้นะฮะอย่างที่สองผมมองว่าด้วยการเคลื่อนตัวทางด้านอาณาจักรที่มันมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรละโวอาณาจักรสุพรรณเนี่ยมันก็มีระยะทางที่มันเชื่อมต่อกันได้อย่างเหมาะสม
อืม อืม
อีกทั้งแม้แต่การที่เข้ามาทางด้านทางการค้าที่มาจากทางปากทะเลเนี่ย
อืม
มันก็มีประโยชน์ในเรื่องของการค้าและวัฒนธรรมที่มันไหลเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันผมมองว่ามันก็มีโทษเหมือนกัน
อืม
เมื่อ มันทุกอย่างมันเข้ามาง่ายจนเกินไป ศัตรูก็อาจจะเข้ามาง่ายด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการที่เมืองอยู่ลึกเข้าไปในปาก ลึกเข้าไป ห่างจากปากแม่น้ำเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันที่ป้องกันพวกเรืออาจจะเรือท้องลึกในอนาคตที่อาจจะเข้ามาได้อาจารย์เห็นคิดว่าไงบ้างครับ
อืม ผมคิดว่าตอนก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะย้อนไป600กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผู้ก่อตั้งโอเคเราอาจจะเรียกท่านว่าพระเจ้าอู่ทองนะฮะเป็นที่เข้าใจร่วมกันเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้คิดในเชิงว่าจะมีต่อไปจะมีเรือนะฮะที่กินน้ำลึกเข้ามาถึง
ครับ
นะฮะเราตั้งเมืองต้องลึกเข้าไปในแผ่นดินตอนไหนนิดนึง
ครับ
แต่ผมคิดว่าโอเคมันเป็นจุดลงตัวของการเชื่อมระหว่างอาจจะเป็นสุพรรณบุรีละโว หรืออาจจะโยงไปถึงดินแดนกัมพูชาโบราณนะฮะ
ครับ
หรือ แว่นแคว้นต่างๆแถวนั้นที่ในที่สุดเนี่ยมันก็กลายมาเป็นกรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะฮะมันเป็นจุดลงตัวที่ ทำเลที่ตั้งของเมืองตอนนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่มันพอดีระหว่างเส้นทางต่างๆด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ฮะ ครับ
โอเคอีกเหตุผลหนึ่งคือใต้อยุธยาลงมาในยุคอดีตนั้นนะพื้นที่อาจจะไม่เหมาะกับการตั้งเมืองนัก ที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันคือดินตะกอนปากแม่น้ำเนี่ยมันทับถมจนแผ่นดินเนี่ยมันงอกขึ้นแล้วก็อาจจะสูงขึ้น
มันงอกขึ้นมา
นะฮะเมื่อก่อนเป็นดินเลนนะฮะถ้าเรา ดูแผนที่ที่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยที่เขาสแกนให้เห็นเลยเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีพื้นที่ที่เฉอะแฉะนะฮะเป็นลุ่มเป็นดอนต่างๆซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับการตั้งถิ่นฐานถาวรขนาดหรือตั้งเมืองขนาดใหญ่
ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยเมืองในยุคทวารวดีก่อนอยุธยาหลายปีเลยนานเลยนะฮะสำคัญเนี่ยอู่ทองที่สุพรรณบุรีละโวหรือว่าแม้กระทั่งนครชัยศรีนครปฐมต่างๆเนี่ยนะฮะราชบุรีต่างๆเนี่ยมันเป็นเมืองที่อยู่ลึกเข้าไป
ครับ ครับ
ซึ่งพอเราไปเทียบจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ทะเลเนี่ยโอเคมันค่อยๆตื้นขึ้นนะฮะไปเรื่อยๆแต่ว่าการตั้งเมือง ต่างๆเนี่ย ที่มันอยู่ใกล้ทะเลมากๆเนี่ย พื้นดินมันไม่เหมาะสมนะฮะเมืองในยุคทวารวดีจึงเป็นเมืองที่อยู่จริงๆเป็นเมืองที่อยู่
ริมทะเลด้วยซ้ำ
ริมทะเลนะฮะแต่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ลึกเข้าไปแต่ปัจจุบันเนี่ยดินตะกอนมันทับถมแผ่นดินมันงอกออกมานะฮะโอเค จนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยผมคิดว่า ช่วงต้นอยุธยาก็อาจจะไม่โดดเด่นนักในเรื่องของการค้ากับนานาชาตินะฮะโอเคมีจีนมีอินเดียเนี่ยน่าจะเข้ามาก่อนแล้วล่ะนะก่อนกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าหลังจากอยุธยาเริ่ม
ครับ ครับ
ก่อตัวขึ้นมา ผ่านช่วงเวลามาสักระยะหนึ่งเนี่ยความสำคัญของทำเลที่ตั้งอยุธยาเนี่ยผมคิดว่ามันโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไปสอดคล้องกับ บริบทของประวัติศาสตร์โลกที่มันค่อยๆเริ่มเปลี่ยน
ครับ
นะฮะจุดเด่นที่สุดเลยที่เราพอจะเห็นภาพชัดคือตั้งแต่ตะวันตก เริ่มเดินทางมาทางดินแดนเอเชียนะฮะ ย้อนไปในประมาณศตวรรษที่ต้นศตวรรษที่ 16 นะฮะโปรตุเกสเราทราบดีเป็นชาติแรกที่มาถึงแถวนี้นะฮะมาแถวทางมาลากาเนี่ยนะฮะแล้วก็
ครับ
มีส่งคนเข้ามาผ่านอ่าวไทยเข้ามาจนถึงอยุธยาเนี่ยนะฮะ จากนั้นมา ตะวันตกโดยเฉพาะโปรตุเกสก็จะหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดแล้วก็มีส่วนร่วมกับประวัติศาสตร์อยุธยาอย่างมีนัยสำคัญมากนะฮะไล่มาจนถึงสเปนดัตช์หรือพวกเนเธอร์แลนด์นะฮะมาถึงฝรั่งเศสมาถึงอังกฤษตามมาเป็นขบวนและทั้งหมดเนี่ย เกี่ยวข้องกับปากแม่น้ำแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการทหารการลุกลานต่างๆนะครับ
ก็ เพราะการเกิดอยุธยาขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันมีความสำคัญชัดเจนขึ้นมาอย่างโดดเด่นแล้วก็ที่สำคัญจากการที่มัน
ใช่ฮะ
มีความเคลื่อนไหว
อืม
จากด้วยเทคโนโลยีอะไรหรือวัฒนธรรมต่างๆที่มันมาจากทางใต้
อืม
มันก็เลยทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าครับว่า อาณาจักรทางตอนเหนือทั้งหลายเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนลงมา อันเนื่องมาจากเทคโนโลยีของใหม่มันมาจากทางใต้มันมาจากทางปากแม่น้ำแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อยุธยามันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทางด้านทั้งความใหม่ทั้งความรู้ทั้งเทคโนโลยีเพื่อนำไปสู่การขยายอาณาจักรในเวลาต่อมา
อืม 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 อืมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะแล้วก็ กองเรือจากนานาชาติเนี่ยโดยเฉพาะทางซีกโลกตะวันตกแล้วกันไล่ไปตั้งแต่อินเดียคาบสมุทรอาหรับเปอร์เซียนะฮะไปจนถึง แอฟริกาตอนเหนือด้วยซ้ำอเล็กซานเดรียนะครับหรือไปถึงยุโรปเนี่ย
ครับ
มาถึงดินแดนแถบนี้เนี่ยเราก็พบเราเคยนำเสนอไปบ้างนะฮะก็มีการเรียกดินแดนแถบนี้ว่าสุวรรณภูมินะฮะไล่มาจนถึงอยุธยาเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
นะฮะ ทั้งหมด ต้องมีผู้ที่สัญจรผ่านแม่น้ำนี้และนำเอาข่าวสาร ถ่ายทอดปากต่อปากไปเรื่อยๆนะฮะไปจนถึงผู้จดบันทึกหรือผู้ทำแผนที่
ครับ
นะฮะนั้นปากน้ำนี่จึงเป็นผมเรียกว่าเป็นดินแดนประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่หลายคนอาจจะ ไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่นะฮะ โอเคในปัจจุบันเนี่ยอย่างบริเวณที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าป้อมผีเสื้อสมุทรนะก็จะอยู่ติดแม่น้ำนะฮะเราจะเห็นมีป่าชายเลนนะครับ
ครับ
ถัดไปทางด้านนี้ก็จะเป็นออกสู่ปากอ่าวนะฮะแล้วก็ ประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นแถวนี้ทุกคนก็อาจจะทราบดีก็นะเป็นช่วงรัตนโกสินทร์นะฮะซึ่งมันมีเรื่องของ
ครับ
การรบพุ่งเกิดขึ้นนะฮะเรื่องของการล่าอาณานิคม ซีรีส์ชุดนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคุยเรื่องนี้ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมก็ลองติดตามดูครับ ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการ2คน2ประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับ แม่น้ำเจ้าพระยาจะคดเคี้ยวสายหลักก็คือคลองบางกอกน้อยมาออกคลองบางกอกใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ้อมตรงนั้นไปตอนหลังก็มีการขุดคลองลัดผ่านตรงบริเวณที่เป็นท่าพระจันทร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แถวๆนั้น
ครับ ครับ